สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้โบก็จะพาเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนจากเปลือกไข่นะคะ มาทำฮอร์โมนจากเปลือกไข่ เพื่อที่เราจะนำมาบำรุงต้นไม้ของเรานะคะ จริงๆฮอร์โมนที่เราทำเนี่ยหลักๆแล้วเขาจะนิยมใช้กับพวกไม้ดอกนะคะ คือต้นไม้ที่มีดอกอะค่ะ ตัวฮอร์โมนตัวนี้จะไปกระตุ้นให้ต้นไม้เนี่ยออกดอกสวย แต่เผอิญว่าโบสังเกตดูว่ามอนสเตล่าด่างของโบต้นเนี้ยค่ะกำลังตั้งท้องอะท่านผู้ชมนี่กำลังตั้งท้องนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงกลางตัวเนี้ย รู้สึกว่ากำลังจะตั้งท้องแล้วก็กำลังจะถอดหลอดใหม่ นะคะกำลังจะถอดหลอดใหม่ เราก็เลยจะทำการบำรุงน้องนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยเอ่อถอดหลอดใหม่ได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สวยด้วย มันก็มีวิธีทำง่ายๆนะคะ มีวิธีทำง่ายๆ ซึ่งก็จะมีเปลือกไข่นะคะ แล้วก็มีผงชูรส แล้วก็มีเกลือเล็กน้อย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเปลือกไข่ของเรานะคะ โบจะใช้อยู่สองฟอง เพราะว่ามอนสเตล่าของเราต้นไม่ใหญ่นะคะ ที่จริงถ้าเพื่อนๆทำเยอะ ถ้าเพื่อนๆมีเปลือกไข่เยอะก็ทำเยอะใส่ต้นอื่นด้วยนะคะ แต่พอดีว่าวันนี้มีเปลือกไข่อยู่สองฟอง ก็เลยจะทำแค่สองฟองนะคะ จะใส่แค่ต้นมอนสเตล่า เพราะว่าต้นมอนสเตล่าด่างของโบกำลังตั้งท้องนะคะกำลังจะขึ้นหลอดใหม่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวโบก็จะโขกเปลือกไข่นะคะ รวมกันกับผงชูรส คือโบดูสูตรเขาเขาใช้เปลือกไข่สิบฟองกับผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เราสองฟอง เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อ่ะ แค่ปลายช้อนพอ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือแค่ที่นิดเดียวพอ ที่จริงเกลือนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ใส่แค่ปลายช้อนพอ ถ้าสมมุติว่าใครทำสิบฟองก็เพื่อนๆก็คาดคะเนอัตราส่วนเอานะคะ นี่ก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วโบก็จะตำนะคะ
ที่จริงใครไม่ตำเพื่อนๆก็ขยำเอาก็ได้นะ แบบไม่อยากตำก็ขยำเอาก็ได้ อันนี้ก็เป็นฮอร์โมนแบบง่ายๆนะคะ พอดีว่าต้นมอนโบมันกำลังตั้งท้อง ก็เลยเดี๋ยวบำรุงนิดนึง นี่ค่ะ โขกลงไปเลย นี่
โขลกให้ละเอียดนะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้พอได้ละ นะคะ ใครจะให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้ แต่ของโบจะพอประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะตักออก อ่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ฮอร์โมนเปลือกไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาบำรุงต้นมอนสเตล่าด่างของเรานะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เขาเนี่ยถอดหลอดใหม่ได้เร็วนะคะ ถอดหลอดใหม่ได้เร็ว นี่เพื่อนๆ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจับให้ดู หรือใครจะบดให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะนำไปโรยบริเวณโคนของมอนสเตล่านะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ไม่ต้องเอาไปชิดโคนเขาให้มากนะคะ ก็ห่างๆออกมาหน่อยก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็บำรุงลงไป โบก็จะใส่หมดนี่เลยนะ นี่ นี่ค่ะ อืม ไม่ต้องไปชิดโคนเขามากนะเพื่อนๆ เนี่ย อืม นี่ค่ะ โรยลงไปเลย ห่างๆหน่อยนะ ไม่ต้องไปชิดหรอก เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นวิธีการทำฮอร์โมนให้กับต้นไม้ง่ายๆเลย เป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่แบบหาได้ในครัวเรือนค่ะ อืม หมดละ โอเค นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาดูว่าต้นมอนสเตล่าของเราเนี่ยถอดหลอดเร็วนะคะ แล้วก็ยอดใหม่เนี่ยจะเจริญเติบโตสวยงามขนาดไหนนะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปจากทางช่องรายการค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ